โส ปีตสัปปิ บุรุษเปี้ย โส นั้น เอวะ นั่นแล เอตระหิ บัดนี้ กุลบุตโต หุตวา เป็นกุลบุตร กุสโล ผู้ฉลาด สาลิตกสิปเป ในศิลปะการดีดกรวด เอวะ นั่นเอง สาวัตถิยัง ในกรุงสาวัตถี เอกเทวสัง วันหนึ่ง สุตวา ฟัง ธัมมัง ธรรม ปปชิตวา รัตถูปสัมปโท อโหสิ แปลรวบกันนะครับ ได้บรรพชาอุปสมบทแล้ว เอกทิวสัง วันหนึ่ง โส ภิกขุ ภิกษุนั้น อาทายะ พาเอา เอกังทหระภิกขุง ภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง คันตวา ไป อจิรวติง สู่แม่น้ำอจิรวดี นิหัตนหาตวา อาบแล้ว อถาสิได้ยืนแล้ว ณทีตีเร ที่ฝั่งแม่น้ำ ตังคนันเยวะ ในขณะนั้นนั่นเอง ทเว หังสา หงส์สองตัว คัจฉติ บินไป อากาเส ในอากาศ โส เธอ ตังทหระอาหะ พูดกับภิกษุหนุ่มนั้น อิติ ว่า อหัง กระผม ปหริตวา สักขายะ นะครับ แปลตติยาภัตแปลว่าเอา กระผม สักกรายะ เอากรวด ปหริตวา ดีด หังสัง หง ปชิมัง ตัวอยู่หลัง อิมัง นี้ อักขิมหิ ที่ในตา ปาเตสามิ ให้ตกลง ปาทะมูเล แทบเท้า อิติ ดังนี้ อิตโรทหระภิกขุภิกษุนม อาหะกล่าวอิติว่า ตวังท่านณสิกิสสิ จักไม่อาจ โสเธอวัตวา จึงพูดอิติว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้น ตวังท่าน อุปทาเรหิ จงคอยดูเถิด ดังนี้แล้ว คิปิดีด สักรัง ดีดกรวด ติยังสัง สามเหลี่ยม เอกังก้อนหนึ่ง ปัจจโตข้างหลัง ตัสสะหังสะสะ หงตัวนั้น สังครา ก้อนกวด สัทธังอากาสิ ได้ทำเสียงดัง รุดรุดรุนระรุดรุนติ หุนหุน หังโสหง นิวติตวา เหลียวมา โอโลเกสิ ดูแล้ว ตังคนันเยวะ ทันใดนั้น โส เธอ ปหริก็ดีด วัตตสังครัง ดีกรวดกลม เอกังก้อนหนึ่ง อักขิมหิ ตรงในตา ปรภาเค อีกข้างหนึ่ง ตัสสะหังสสะ ของหง นิวัตติตวาโอโลเกตัสสะ ตัวที่เหลียวมาดู ตัสสะนั้น สังครา ก้อนกรวด วิชิตมา ทะลุ อักขิงในตา อิตรัมปิแม้ข้างหนึ่งคตาไป หังโสหง มหารวังระวันโต ร้องเสียงรั่น ปฏิตกลงปาทะมุลเล ที่แทบเท้าเอวะนั่นเอง ภิกขูพวกภิกษุ ตมะถังยตวาทราบความนั้นแล้ว อาจิกขิงสุจึงกราบทูลสัตถุแด่พระบรมศาสดา สัทธาพระบรมศาสดา วิครหิ จึงติเตียนตังภิกขุงภิกษุนั้น อเนกปริยายนะโดยปริยายอิติ ดังนี้แล หังสฆาตกวัตถุเรื่องภิกษุผู้ฆ่าหงส์ อาคตัง มาแล้ว สาริตกะชาตกะวรรณนายังในอรรถกถาสาริตตกะชาดก เรื่องต่อไปนะครับ เอโกปุริโสบุรุษคนหนึ่ง อุคันหิ เรียนตังสิปปังศิลปะนั้น สันติเกในสำนักปีตะสัปปิสะ ของบุรุษเปี้ยตัสสะนั้นเอวะนั่นแล อัฏฐะข้างนั้นปีตะสัปปิบุรุษเปี้ย อาหะ สัง นัง เขาอิติว่าเปิดคำหมายเลขไหนนะครับ ตาตะ พ่อตะวางท่าน วีมังสันโตเมื่อจะทดลองสิปังศิลปะ มาเรตัสสะ บุคลสะ เมื่อบุคคลมาเรตัสสะฆ่า คีวาอาคี วิงคาวิง บุคลสะเมื่อบุคคลมาเรตัสสะ ฆ่าคาวิง โค ทันโด สินไหม สตัง อัฐิ จะถูกปรับสินไหม100มาเรนตัสสะเมื่อฆ่าปุริสัง คน สาสังทันโดอัฐิ สินไหมนะ จะถูกปรับสินไหม 1,000 ตสมาเพราะฉะนั้น ยัมหิปหเต บุคเล ยัมหิบุคเล บุคคลใด ปหเต ท่าน ประหารแล้ว ทันโดนัตถิ สินไหมไม่มี ตวาง ท่าน อุปทาเรหิ จงไข้ควร กันจิ ใครใครตาที่สัง เช่นนั้น นิมมาตาปิติกัง ซึ่งไม่มีมารดาบิดา โส เขา กัตวา สังครา อุจฉังเค ห่อก้อนกรวดไว้ในพก อุปทาเรนโต ตรวจหา ตาทิสังบุคลังบุคคลเช่นนั้น เอกทิวสัง วันหนึ่ง ทิสวาเห็น ปัจเจกพุทธัง พระปัจเจกพุทธเจ้า สุเนตังนามะ นามว่าสุเนต ปวิสันตัง กำลังเข้าไปนครัง สู่พระนครปินดายะเพื่อบิณฑะ สัญญายะ สำคัญ อิติว่า อยังบุคโล บุคคลผู้นี้ นิมมาตาปิติโก ไม่มีมารดาบิดาดังนี้ ขิปิ ดีด สักรังก้อนกรวด สันทายะ หมายเอา ทักขิณกันนะโสตัง ช่องหูทางขวาตัสสะของท่าน สังขรา ก้อนกรวด ปวิสิตวา เข้าไป นิคมิ ทะลุ วามะโสเตนะ ทางข้างซ้าย โสท่านอุปนทุกขเวทโน เกิดทุกขเวทนา อสักกนโต ไม่อาจบินดายะจริตุง ไปบิณฑบาตได้ อากาเสนะคันตวาจึงเหาะมาทางอากาศ ปรินิพพายิ ปรินิพพานแล้ว ปัณณศาลายัง ในบรรณศาลาอัตโนของตน มนุสสา พวกมนุษย์ โคจรคามีในโคจรคาม ยตวารู้ ตัง อนาคัจฉันตัง รู้ว่าท่านไม่มา จินเตตวาจึงคิดอิติว่า อภาสุกางความไม่ผาสุกกินกันจิอะไรอะไร ภวิสติคงจะมีอิติดังนี้ คันตวาพากันมาตถาฐานีในที่นั้น ทิสวาเห็นต่างท่าน ปรินิพุตตัง ปรินิพพานแล้ว ปริเทวิงสุ ต่างพากันข้ามควร ปาปะปุริโส บุรุษชั่วช้า โสปิแม้นั้น สัญชานิตวาจำตังท่านได้ ตถาฐานีในที่นั้น อาหะจึงกล่าวอิติว่า อหังข้าพเจ้า วีมังสันโตเมื่อจะทดลองสิมปังศิลปะอัตโนของตน ปหริงจึงประหารอิมัง ตัง ท่านนี้ ดังนี้ มนุษย์สาพวกมนุษย์ ตังสุตวา ตังวัจนังสุตวาได้ยินคำนั้นแล้ว โปเตตวา ทุบตัง เขามาเรสงให้ตาย โส เขา ปจิตวา ไม่ อเวจิมหิในนรกอเวจี ยาวะอยังปฐวี จนกระทั่งอยังปฐวีแผ่นดินอุสันนา หนาขึ้นโยชนะมตังประมาณ1 โยชน์ ยาวะตาวะแปลว่าจนกระทั่งนะครับ สติโกตะเปโตอโหสิได้เป็น สติโกตะกูตะเปต คิจิกูเตที่เขาคิจิกูฏ ปกาวะเสเสนะด้วยเศษผลแห่งกรรม สลีลังสลีละตัสสะ เปตัสสะของเปตนั้น ติคาวุสูง3 คาวุ อายกูตะสหัสสานิ ฉัตถีอายกูตะสหัสสานิ ค้อนเหล็ก 60,000 อาทิตานิอันไฟติดทั่ว สัมปชิลิตานิ ลุกโชนแล้ว นิปติตวานิปติตวา กระนำลงมัตตเกบนกระหม่อมตัสสะของเขา พินทันติ ทำลาย สีสังศีสะ พินนางพินนาง สีสังศีสะที่แตกแล้วแตกแล้ว อุทหติ ก็ตั้งขึ้นปุณะอีก สถิกูตะเปตวัตถุ เรื่องสถิกูตะเปตอาคตัง มาแล้ว ภารวัคเคในภารวัคธรรมปทัสสะ แห่งพระธรรมบท